มาคณะเรานั่งลงครับหันหน้าเข้าหาพระธาตุพนม ลุงพลเอาผ้าไตรขึ้นหนึ่งไตรหยิบเอาผ้าไตรขึ้นประคองไว้
มาถอดหมวกก็ได้ เข้ามาได้ถอดหมวก
เออหยิบเอาผ้าไตรขึ้นครับ เอาคณะเราทั้งหมดนั่งลงครับหันหน้าเข้าหาพระธาตุ หันหน้าเข้าหาพระธาตุพนมเด้อ เออเอานั่งลงนั่งลงครับนั่งลงก่อน
พ่อบ้านทุกคนเลย
เอาคณะเราทั้งหมดครับมาเข้ามาเอาผ้ามาก่อนมา เอาผ้ามากองไว้ด้านหน้านี่เอาผ้ามา
สาธุสาธุเสร็จเรียบร้อยเด้อ
เออเอาผ้ามาก่อน เอาผ้ามาทั้งหมดเลยครับ จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายเอาผ้าห่มพระธาตุมารวมกันไว้ เออยกมายกมาครับเดี๋ยวรอก่อนเด้อ รอผ้าห่มพระธาตุทั้งหมดก่อน เออเอาผ้าห่มพระธาตุทั้งหมดเลยครับเอามาเอามากองไว้ เดี๋ยวค่อยอุ้มเข้าไปถวายข้างในทีเดียว
ถ้าพร้อมแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆเด้อ
เอออ้าวหมดหรือยังผ้าห่มพระธาตุเอาเอาชายผ้ามา
ยกขึ้นจากกองบุญ
โอ้ยาวเนาะ
ยกขึ้นเด้อพระอาจารย์พร อิมานิ มะยังภันเต สะปะริขานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสิกขาหาสิ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
เออเอาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
รอผ้าห่มพระธาตุมาให้หมดก่อน
ข้าเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กองบุญ และขออนุโมอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโน
ไป เครื่องบูชาพระธาตุพนมแล้วก็ผ้าห่มพระธาตุเออ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติ
เอาหันหน้าเข้าหาองค์เจดีย์ครับตั้งใจเด้อ
อายุวันโนสุขัง
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังปูเชมะ
ตังพุทธังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังธัมมังปูเชมะ
ตังธัมมังปูเชมะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังสังฆังปูเชมะ
ตังสังฆังปูเชมะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
เออสาธุสา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสัง
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
นะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เหติมายะ
ทิมายะ
อุปริมายะ ทิสายะ
ทิสายะ
กะปนะ
กัมปนะ
ทิริสมิง
สมิง
ปัปพะเต
ปะเต
มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธอุรัง ทัทาตุง
พระธาตุ
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณะ ราชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
วันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ทีปะทูปะ
ทีตะปูปะ
สัปริวารานิ
สัปริวารานิ
เจติยัสสะ
เจติยัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ข้าแต่องค์พระธาตุพนม
ข้าแต่องค์พระธาตุพนม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยนาม
นางสาวสุดใจสองประ
ได้น้อมนำมาแล้ว
และ เอฟ ซี ทั่วโลก
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ผ้าไตรจีวร
ไตรจีวร
ผ้าห่มองค์เจดีย์
ผ้าห่มองค์เจดีย์
กับทั้งบริวาร
กับทั้ง
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่องค์พระธาตุพนม
แด่องค์พระธาตุพนม
ขอเทวดาฟ้าดิน
ขอเทวดาฟ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เสด็จพ่อพญานาค
เสด็จพ่อพญานาค
เทวดาทุกๆพระองค์
เทวดาทุกๆ
ที่ปกปักรักษา
ที่ปกปักรักษา
องค์พระธาตุพนม ได้โปรดรับ
ได้โปรดรับ
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าห่มองค์เจดีย์
องค์เจดีย์
กับทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุเอาจบอธิษฐานครับ
นะคะพี่หนึ่งนะคะขอให้สร้างบ้านขอให้ เอฟ ซี ทั่วโลกมีแต่ความสุขความเจริญขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีแต่โชคลาภบุญวาสนาขอให้น้องเฟิร์นน้องฟางสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ลุงพลป้าแตนพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีพ้นจากคดีขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะสาธุสาธุ
สา
ก้มก้มหัวลงเด้อ
สาธุ
รับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
อ่าหันหน้ามาบัด อ่าประเคนเออประเคนพระไตร
ตอนนี้ประเคน
ส่วนพานเราเอาเข้าไปข้างในพระธาตุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุบุญ เอฟ ซี ทุกท่านนะพี่เหนียว
เดี๋ยวเราเอาผ้าห่มพระธาตุพร้อมกับไฟสี
เอฟ ซี ทั่วโลก
เข้าข้างในพระธาตุพนมนะเชิญครับ
สวัสดี